ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกประเด็นนะครับประเด็นวันนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็ฟังกันมาบ่อยครับน้องยิ่งออมแต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับไม่ให้ความสนใจพอถึงเวลาเนี่ยก็ถูกลอกถูกลวงไปโอนตั้งเสียเงินกันไปกักแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากมิจฉาชีพออนไลน์ไซเบอร์ต่างๆ
อืมค่ะ
มากมายครับ
อืม
วันนี้เรามาแกะประเด็นเรื่องนี้นะครับรับมือสิบสี่กลโกงสิบสี่กลโกงนะมิจฉาชีพรูปแบบไหนที่คุณเคยเจอกันมาบ้าง วันนี้พูดคุยกับทางด้านของคุณพัฒนาพฤกษมาศนะครับผู้อำนวยการฝ่ายผู้บริหารสำนักงานเขตสุราษฎร์ธานีธนาคารกรุงไทยรวมแกะประเด็นกับเราครับสวัสดีครับท่านผอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับท่านผอครับเหมือนที่ผมเกริ่นไว้นะปัจจุบันภัยออนไลน์มันเยอะเหลือเกิน
ครับผม
อืม
ครับ มีมีมีเป็นยังไงบ้างครับของที่เกี่ยวกับธนาคารครับ
คือตอนนี้ที่ธนาคารเจอหลักๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นจำนวนมากเลยก็คือเรื่องของมิจฉาชีพที่มาในลักษณะของ call center
ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่ง call center ที่ที่มาเนี่ยก็จะเล่นอยู่สองเรื่อง
ครับ
กับกับตัวของผู้ที่ที่รับโทรศัพท์นะครับ เรื่องแรกก็คือความไม่รู้
อืม
ค่ะ
นะครับความไม่รู้กับเรื่องที่สองก็คืออารมณ์
ไม่รู้ อารมณ์
อารมณ์ก็อย่างเช่นเรื่องของความกลัว หรือว่าความ
อืม
โลภอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมอืม
ถ้าเกิด มาในสองในสองรูปแบบเนี่ยเนี่ยคือถ้าเกิดมีโทรศัพท์มาแล้วก็รับโทรศัพท์เนี่ยก็คงต้องฝากว่าคงต้องต้องระวังนิดนึงครับ
อืมอาจจะพลาดได้เนาะ
ในประเด็น ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ
ใช่ครับ
แล้วคราวนี้พอพูดถึงอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแบบนี้ค่ะส่งผลกระทบอะไรต่อการดำเนินการประกอบกิจการของธนาคารเราบ้างไหมคะเนี่ย
ก็ค่อนข้างส่งผลกระทบเยอะครับ เพราะว่าความเชื่อมั่นของการให้บริการกับลูกค้าเองเนี่ยก็ก็ก็มีมีผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารเป็นสถาบันการเงิน
ค่ะ
ที่ดูแลเรื่องของเงินฝากของลูกค้านะครับ แล้วก็การพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันรวดเร็วว่องไวก็จริง แต่ว่าการที่พัฒนาของเทคโนโลยีมันก็มาพร้อมกับเรื่องของเอ่อมิจฉาชีพนะครับที่เขาจะอาศัยช่องอาศัยช่องทางเรื่องของ
ครับ อืม
ดิจิตอล
ค่ะ
ต่างๆนี่แหละ
ครับ
อืม
แทรกตัวเข้ามาแล้วก็หาทางที่จะมาหลอกลูกค้าของเรา
อืม
ก็ถามว่าตอนนี้ความมั่นใจในการใช้ตัวเครื่องมือเครื่องมือดิจิตอลต่างๆของธนาคารก็ยัง ก็ทุกๆธนาคารก็พยายามที่จะป้องกันแล้วก็ช่วยเหลือลูกค้าทุกรายครับ
อืมนะครับธนาคารกรุงไทยเองเราให้ความสำคัญยังไงบ้างครับเรื่องนี้
อืม
เรื่องนี้เนี่ยเรายกระดับขึ้นมานะครับจากปกติเดิมเนี่ยเอ่อ
อืม
เราเราเคยเคยแค่รับรับแจ้งเฉยๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเราก็มีวิธีการแก้ไขอย่างเช่นเรื่องของการเอ่อ ยกเลิกลิงก์
อื
นะครับ
อืม
อย่างเช่นว่าตัวแอปของธนาคารกรุงไทยคือกรุงไทยเน็กเนี่ย
ม
ค่ะ
เราสามารถเลือกเฉพาะบางบัญชีที่เราใช้อยู่บน มือถือของเราได้นะครับ
อืม
บัญชีไหนที่เราคิดว่าเป็นบัญชีที่เราไม่อยากให้มายุ่งเกี่ยวหรือป้องกันที่จะหลอกลวงอย่างเงี้ยเราอาจจะ
ค่ะ
unlink
อ๋อ
คือไม่ให้ลิงก์กับบัญชีนั้นก็ได้อย่างนี้เป็นต้น
อืมอืม
อืม
นะครับเราก็ให้ความสำคัญแล้วก็ยกระดับ แล้วก็พยายามให้ความรู้กับลูกค้าทุกรายที่มาใช้บริการครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
คราวนี้ค่ะเหมือนที่ท่านได้บอกนะคะว่ารูปแบบกลโกงตอนนี้ค่อนข้างที่จะมาหลากหลายรูปแบบให้ท่านผอได้ช่วยจำแนกให้เราฟังหน่อยตอนนี้ว่า <coughs> มีประมาณกี่ประเภทที่เราพบเจออยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะ
ฮะ อ่าสิบสี่ที่ว่าเนี่ยคืออะไรฮะ
สิบสี่ใช่ไหมคะ
ครับก็หลักๆเลยนะครับสิบสี่กลโกงเนี่ยอันนี้สรุปโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อืมครับ
ค่ะ
รูปแบบแรกก็คือเรื่องของการหลอกขายของออนไลน์
ครับ
อืม
พวกนี้จะมาเยอะนะครับ สองก็คือเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนี้ยิ่งเยอะมากกว่าด้วยซ้ำไป
อืม
ค่ะ
นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมาทุกรูปแบบนะครับแล้วเขาเดี๋ยวนี้แก๊งเขาค่อนข้างใหญ่มาก
อืม
ครับ
แบ่งหน้าที่กันทำนะครับสามก็คือเรื่องของเงินกู้ดอกเบี้ยโหดนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ยังก็ยังมีความจำเป็นอยู่เพราะว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่บางทีเนี่ยขาดเงินเล็กๆน้อยๆ คิดว่าไปกู้นะครับแล้วก็แต่เจอดอกเบี้ยเนี่ยขาโหดอย่างเงี้ยนะครับ สี่ก็คือเรื่องของเงินกู้ทิพย์อันนี้คือคิดว่าจะกู้ได้แต่จริงๆกู้ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
แต่ไม่มี อ่าอ่าอ่า จะ
ห้าก็คือหลอกให้ลงทุน
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เล่นกับความโลภ
อืม
ของลูกค้าเช่นกันนะครับหกก็คือเรื่องของพนันออนไลน์นะครับพนันออนไลน์นี่ถือได้ว่าถ้าโครงข่ายเนี่ยถ้าเกิดเราติดตามข่าวก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ถัดไปก็คือเรื่องของ romance scam คือทำให้
ให้
รัก
เราได้ละ
รัก
หลอกให้รักนะ
อ่า
อืม
ครับตัวนี้ก็เยอะนะครับตีสนิททำความ รู้จักเริ่มจะเอออ่าหลอกลวง
เอาภาพสวยๆมาอ่า
อืม
กันนะครับสักพักก็จะเริ่มยืมเงินโอนเงินแล้ว นะครับแปดก็คือเรื่องของส่งลิงก์ปลอม
อืม
นะครับลิงก์ประเภทประเภทลักษณะว่า ท่านมี ของที่ต้องไปรับอย่างนี้เป็นต้นนะครับหลอกให้
ค่ะ
ครับ
กดลิงก์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเก้าก็คืออ้างเป็นบุคคลอื่น
อ
นะครับสอดืแทรกตัวเข้ามานะครับสิบก็คือการ
ม
หลอกปลอมเรื่องไลน์กับ Facebook อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับสิบเอ็ดนี้ก็คือกลุ่มที่เป็นเรื่องของข่าวปลอมต่างๆนะครับ
ค่ะ
หลอกให้แชร์ข้อมูลผิดๆนะครับสิบสองก็คือ กลุ่มกลุ่มที่เอารูปรูป
เปลือย
เปลือยรูปโป๊รูปอนาจารนะครับมาขู่แบล็กเมล
อืม
นะครับสิบสามนี่ก็จะเป็นโทษตีสิบสองนะครับสิบสามก็เป็นชวนให้ไปทำงานหลอกไปทำงานต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ค่ะ
นะครับและสุดท้ายสิบสี่ก็คือ การซื้อขายบัญชีธนาคารหรือ
อืม
บัญชีม้า
บัญชีม้า
อ๋
นั่นเองนะครับ
ค่ะ
อนะครับสุดท้ายแล้วรู้สึกว่าตัวสุดท้ายนี่จะสำคัญสุดเลยนะฮะ
อืม
ใช่
ถ้าไม่มี
ค่ะ
ครับ
บัญชีม้าตังก็ไม่ไปได้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วพูดถึงสิบสี่กลโกงอันเนี้ยค่ะผออันที่เราพบเจอบ่อยที่สุดคืออันไหนแล้วก็พอจะประประมาณความเสียหายสูงสุดที่เราเคยได้รับมาไหมคะ
เอ่อถ้าถ้าถามว่าปัจจุบันนี้นะครับหลักเลยก็คือเรื่องของแก๊ง call center
อืม
อืม
แก๊ง call center ถ้าถ้าพูดถึงภาพรวมเนี่ย ถ้าทั่วประเทศเลยแล้วทุกธนาคารเนี่ยผมว่าเสียหายเป็นหลายร้อยล้าน
อื
นะครับทั่วประเทศเนี่ยเป็นหลายร้อยล้านเนื่องด้วยปัญหาก็คือว่าเออแก๊ง call center ตอนนี้เขาพยายามพยายามจะพัฒนารูปแบบของตัวเขาเองเนี่ยให้ออกมาในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอ่อหลอกบางทีหลอกธนาคารด้วยนะ
อืม
เขาโทรไปหาลูกค้า
อืม
หาข้อมูลจากลูกค้าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็โทรมาที่ธนาคารอย่างเงี้ยเพื่อจะปลอมเป็นลูกค้าแล้วมาปลอม
ค่ะ
อืม
ธนาคารมา
อ๋อปลอมเป็นทั้ง
มา
ขนาดธนาคารยังโดน
ธนาคารปลอมเป็นทั้งลูกค้า
ใช่แต่ว่าเราก็พยายามที่จะป้องกันคือเราต้องมีการยืนยันตัวตนซึ่งตรงนี้ ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยต้องต้องฝากว่า ทุกบุคคลต้องระวังนะครับเรื่องของ พี ดี พี เอ ข้อมูลส่วนบุคคลของท่านเองต้องระวังให้เยอะๆอย่าอย่าบอกคนอื่นง่ายๆครับผม
อืม
มีประชาชนต้องรับมือยังไงบ้างครับกลุ่มเรา
อืม
เอ่ออย่างแรกเลยนะครับ
ครับ
จริงๆอย่างที่ที่ทางทางพวกเราได้พยายามสื่อสารข่าวข่าวสาร ต่างๆเนี่ยนะครับผมว่ามีความสำคัญต้องเอ่อเรียนรู้นะครับเรื่องของข่าวสารว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้รูปแบบกลโกงเป็นยังไง
ค่ะ
สองเนี่ยนะครับเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการใช้เทคโนโลยี มีความสำคัญครับว่าเออเฮ้ย การที่เราใช้มันง่ายขึ้นก็จริงแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับเทคโนโลยีที่มันมาพร้อมกับความเสี่ยงด้วยนะครับแล้วสาเออสามเลยก็คือเรื่องของ อย่าคือคือคือโดยหลักการเนี่ย ถ้าเขาติดต่อเรามาเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ดังนั้นจงอย่าเชื่อใจใครก็แล้วแต่ที่ติดต่อมาอย่างน้อยเนี่ยถ้าท่านจะให้ดีท่านต้องเอ่อตรวจสอบกลับไป
ค่ะ
นะครับ
อืม
ว่าว่าผู้ที่ติดต่อกลับมานั้นใช่หรือมีตัวตนถูกต้องจริงหรือไม่เป็นต้นครับ
อืมติดต่อไปยังหน่วยงานต้นสังต้นสังกัดเนาะ
ใช่ครับ
ว่าเขาอ้างมาอย่างเงี้ยใช่จริงๆหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับน้องอ้อม
อืมนะคะเมื่อสักครู่ท่านผอก็ได้บอกมาแล้วเนาะว่าทางธนาคารก็ได้มีการสร้างการรับรู้ไปยังลูกค้าก็ดีนะคะแต่คราวนี้ค่ะเราในฐานะสมมุติเราเป็นลูกค้าธนาคารเรามีภูมิภูมิภูมิต้านทานและ
ใช่ครับ อืม
รับมือยังไงแล้วแต่ว่าในส่วนของธนาคารเองค่ะรับมือกับแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้ยังไงบ้าง
ครับเอ่อตอนนี้คือสำหรับ สำหรับของในส่วนของธนาคารนะครับเราก็มีเรื่องของการป้องกันอย่างเมื่อเช้าเราก็เราจะได้ยินข่าวเมื่อเช้าล่าสุดนี้เอง
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็คุณเรียกคุณปู่ดีกว่าเนาะคุณอ่า
คุณตา คุณปู่เจอ
อืม
เพราะอายุถึงแปดสิบเอ็ดปีแล้ว
ไปยี่สิบ อ่าอ่าครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้คือ คือในในลูกชายเขาก็พูดว่าเออจริงๆเนี่ยถ้าทางธนาคารเองเนี่ยสังเกตหรือว่าใช้ตัว เอ ไอ ในการจับอย่างเช่นว่าการเงินเข้าออกซึ่งมันมันผิดปกติ
อืม
ตรงนี้ธนาคารกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเรื่องของ เอ ไอ
ค่ะ
เข้ามาจับพฤติกรรมการใช้ บัญชีของลูกค้าซึ่งถ้าเกิดต่อไปเนี่ยถ้ามันมีความผิดปกติเราจะมีการ alert ให้ลูกค้าทราบ
อืม
นะครับว่าเฮ้ยอันนี้เป็นการโอนเงินผิดปกติแล้วอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริงๆสำหรับกรุงไทยเองเราก็มีตัวกรุงไทย
อืม อืม
Connect นะครับที่ว่าคอยบอกนะครับว่าเออเฮ้ยมีการเงินเข้าออก
อืม
มากน้อยแค่ไหนแต่ตรงนี้ถ้าอยู่ในช่วงที่ลูกค้าเองเนี่ยถูกหลอกอาจจะไม่ไม่เข้าใจตรงหรือหรือไม่ได้ดูประเด็นนี้ก็ได้
อื
นะครับ
ครับอีกนิดนึงเรื่องบัญชีม้าครับธนาคารมีการป้องกันยังไงบ้าง
ค่ะ
อ๋อบัญชีม้าเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยโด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 ยหลักของธนาคารกรุงไทยนะครับเราทุกครั้งที่มีการเปิดบัญชีเนี่ยเราจะทำอยู่ สองสาม เรื่องหลักนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการยืนยันตัวตน นะครับว่าผู้ที่มาเปิดบัญชีต้องเป็นบุคคล ที่ถูกต้องตรงตามบัตรประชาชนนั้นจริงนะครับสองเนี่ยเราจะมีการเน้นย้ำนะครับว่าการเปิดบัญชีเนี่ยเพื่อใช้ในการทำธุรกรรมกับธนาคารนะครับโดยเจ้าตัวเจ้าของบัญชีจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
ทำเอง
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็สามเนี่ยก็ต้องก็คือให้ความรู้ในเรื่องของการซื้อขายบัญชีหรือว่าตัวบัญชีม้าว่าการกระทำหรือการใช้ลักษณะของบัญชีม้าเนี่ย จะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย นะครับตรงนี้เราก็ให้ความรู้กับผู้ที่มาเปิดบัญชีกับทุกรายครับผม
ครับตัวเจ้าหน้าที่ธนาคารเองมีข้อสังเกตไหมครับว่าคนนี้น่าจะมาทำบัญชีม้าหรืออะไร
อืม เราพอสังเกตได้ไหมคะ
ก็ ก็ก็มีนะครับลักษณะอย่างเช่นว่ามากันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ
อืม
อืม
อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เปิดบัญชีแล้วก็อาจจะเปิดบัญชีแค่สามร้อย ห้าร้อย แค่นั้นเองอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำธุรกรรมอะไรอย่างอื่น
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้ถามว่าตัวลูกค้าเองมีสิทธิ์ เขาก็มีสิทธิ์แต่ว่าเราเราจะไปห้ามเขาตรงนี้อาจจะลำบากนิดนึงเขามีสิทธิ์แต่เราก็ต้องต้องแจ้งเขาก็คือให้ความรู้แล้วก็
อื ม
แล้วก็บอกเขาว่าเออถ้าเอาไปบัญชีลักษณะเป็นบัญชีไปขายหรือเป็นบัญชีม้าเนี่ย จะส่งผลในทางกฎหมายด้วยกับตัวเขาเอง
อื
อืม
ครับผม
ครับผม
มค่ะสุดท้ายค่ะให้ฝากถึงประชาชนนะคะได้ร่วมกันระวังกลโกงมิจฉาชีพเหล่านี้ในการทำธุรกรรมออนไลน์ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับก็ขออนุญาตเรียนนะครับไปยังประชาชนทั่วไปนะครับปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพมีเยอะมากและมาในทุกรูปแบบ
อืม
ดังนั้นก็ฝากทุกท่านนะครับพยายามหาข้อมูลนะครับเรียนรู้เรื่องของการใช้เทคโนโลยี ที่เป็นธุรกรรมทางด้านการเงินนะครับแล้วก็หากมีปัญหาหรือประเด็นข้อสงสัยอะไรอย่าเพิ่งรีบดำเนินการนะครับเอ่อเช็คนะครับข้อมูลให้ให้ถูกต้องก่อนสำหรับธนาคารกรุงไทยเรานะครับเบอร์ call center ของเราหลักเลยก็คือศูนย์ สอง แล้วก็หนึ่งเจ็ดตัวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่จะบอกท่านได้ว่า ข้อมูลของท่านเป็นยังไงนะครับแล้วก็เรามีขั้นตอนที่จะดูแลลูกค้ากรณีหากเกิด
อืม
ปัญหาอย่างเช่นโดน โดนมิจฉาชีพหลอกลวงแล้วติดต่อกับธนาคารได้เลยจะรีบดูแลและป้องกันและแก้ไขปัญหาให้ครับขอบพระคุณครับ
อ๋อหยุดทันใช่ไหมครับถ้าโทรด่วนว่าตอนนี้ผม
อืม
ครับ
โอนไปแล้ว
ได้เลยครับมีขั้นตอนอยู่รีบแจ้งธนาคารเขาจะล็อก เขาจะล็อกบัญชีให้เราใช่ครับเขาจะรีบล็อกบัญชีให้
อ๋อแต่ต้องเร็วหน่อยนะ อ่า อ่า
นะครับ
อืม
นะครับอ่ะก็ก็ฝากไว้นะครับเมื่อที่ท่านผู้อำนวยการบอกนะครับต้องมีสติทางนิดนะครับน้องยิงอมนะเอาละครับวันนี้แหลงข่าวชาวใต้ช่วงเก็บประเด็นต้องขอบคุณนะครับคุณพัฒนาพฤกษมาศนะครับผู้อำนวยการฝ่ายผู้บริหารสำนักงานเขต
อืม
สุราษฎร์ธานีธนาคารกรุงไทยในไม้ความรู้ครับขอบคุณมากครับท่านผอครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ